มาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางผุ่นก่อนนะคะพ่อหัดเฮ็ดอีหยังน้อเห็นตั้งแต่ถือกระป๋องถือกระป๋องซันเด้ <laughs> พ่อเข้าไปได้ไหมคะ
เอามาเลยลูก
ขออนุญาตด้วยค่ะ คุณพ่อนะคะ พ่อกำลังเฮ็ดหยังน้อค่ะเนี่ย
กำลังสิปาเต้นแม่เต้นมันขาดนะลูก
จ้า
เต้นมันขาดก็เลยปาให้เพิ่น
ปะเต็นท์แต่ขนาดรถยางรั่วก็ยังปะยางเนาะพ่อเนาะ
จ้า แม่น
อันนี้เต็นท์รั่วเราก็ปะเต็นท์พี่น้องค่ะ
นี่ปลาโอ ปลาโอ
โอ้เป็นแบบนี้นะคะ วิธีขั้นตอนการทำ
มันหูใหญ่โพด
คือได้มีเส้นอันนี้ค่ะพ่อเราเขียนเส้นไว้
เขียนเสียนไว้ก่อนคร่าวๆกาวเลยออกไปมันนั่นมันสิเลอะหลายโพด
กันจั่งซี้บ่ค่ะ พ่อหัดนะคะ ช่างหัดนะคะพี่น้อง
ต้องขีดเส้นไว้คร่าวๆไว้ แล้วนั่นก็วางแปะลง
อืม
เหม็นบ่ลูกเหม็นกาว
บ่ปานใดค่ะพ่อ
ถ้าพ่อถนัดเลยเฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์
กาวแบบนี้เขาเรียกว่ากาวอะไรคะพ่อ
กาวยางไหมลูก
กาวยาง
กาวยางสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ
แต่ว่าเรามาใช้กับผ้าใบได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น ใส่กับผ้าใบใส่กับเต็นท์หมอลำก็ได้กับเต็นท์หมอลำขาด
เราก็สามารถซ่อมแบบนี้ได้
ติด แปะได้
จ้ะ
เต็นท์ผู้ใดขาด
อ๋อ
บอกมา สิแปะให้กาแฟป๋องหนึ่ง
<laughs>
กินผู้โอ้ยสองป๋องสองป๋องอยู่บ่เด้ แต่น้องนี่เด็ดขาดออกมาเด้อเต็น สิปากให้ บ่มีค่ากาแฟบ่ได้ได้
<laughs>
นี่ล่ะ
นะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วทางพุ่น มาแล้ว คลิปเมื่อกี้พ่อย่างเสียไป ไปนำหาเหล็กค่ะ ไปนำหาเหล็ก บ่คักใจย่างไปเลือกเองเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ กับคุณพ่อสายจ๊วดของเรานะคะ
ลาวหรือเขมร
ย่างนำบ่ทันเด้ค่ะ <laughs> คันให้ย่างนำนี่
อันนี้ลาวหรือเขมรนี่
<laughs> พอแล้วไวไวปั๊บแป๊บแป๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บเขาเอิ้นอิหยัง
มันสิเหลืออยู่ประมาณเมตร 95
เดี๋ยวหนุ่มสิพาไปมุมที่บ่ย้อนแสงค่ะ
มันจะได้อันนี้บนล่างเลย
ว่าจังไดก็ได้
เพิ่นไปเลือกเหล็กมาแล้วค่ะบ่คักใจว่าหั้น
สามคือเก่าตัวนี้ ตัดจังไดก็ได้สาม
ไปเลือกเองเลย
เพราะตัดจังไดก็ได้สามมันต้องอีกคู่หนึงอ่ะ
ตอนนี้พ่อจะทำเป็นราวจับบันไดนะคะ
เททั้งเบิดหกตัวเป็นบ่
เบื้องต้นที่ถามพ่อนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ
สาม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
สามสี่ห้าอยู่นี่
บันได
ห้าตัว
ว่าเป็นหยังพ่อคืออยากให้มีราวจับนะคะ เพื่อความปลอดภัย ที่จริงก็
ไอ้
มีนะคะแต่ก็คือ
สองเส้นได้สามตัว
บ่ได้เฮ็ดเป็นแบบสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ
การนาได้สามตัวเลยแล้ว
อาจจะเป็นการมัดเหล็กไว้ข้างๆ
มันต้องอีกอะ เป็น
มัดเหล็กยาวไว้ข้างๆค่ะนี่ค่ะบันไดประมาณนี้นะคะความสูงนะคะ
เพราะว่าตัวนั้นตัวนั้นใส่อยู่ ตัวนั้นหาตัวตัดก็ได้
ตอนที่ออกงานไปนะคะ ก็จะมีค่ะ แต่ว่าก็สิเป็นเหล็กยาวสิไหมคะพี่น้องเป็นเหล็กยาวเส้นหนึ่งจั่งซี้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้คือมันได้แล้วสองคือมันหกตัว
ประมาณนี้ก็คือไม่ได้เป็นราวจับโดย
ขาดตัวหนึ่ง
เหมือนเป็นราวจับบันไดเหมือนกับบันไดบ้านหรือบันไดอิหยังแบบนี้อะค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็คือพ่อเห็นเหล็กที่
แสดงว่าอยู่
อยู่ในสำนักงานน่ะค่ะจากที่เราเวทีพังครั้งก่อนๆนะคะ
แก่เดี๋ยวมัน
ก็คือเก็บมาใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวมันสิพาไปเบิ่งนะคะนี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กอะไรที่เราใช้ได้นะคะ พ่อก็เอาแบบค่ะมา adapt ใส่เป็นราวจับแบบ เอาแบบดีเลยเอาแบบคงทนเลยแบบมาตรฐานน่ะค่ะพี่น้องที่บ่แม่น เอาเหล็กมามัดจั่งซี้แหมค่ะ นี่นะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องพู้นไปแล้ว ย่างไป <laughs> ทางบ้านอัน นอกดาวน์แล้วค่ะไปหยังบุ ไปหาเหล็กพี่น้องค่ะไปนำหาเหล็กไปแล้วคลุมผ้าไปแล้วค่ะ เห็นแต่หลังไวๆนะแต่ละวันของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดกับ สองเสี่ยวพ่อวิทูลนะคะก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องยุ่งยากกับ การเตรียมนะคะ ครูไอซ์ของเราก็มาแล้ว เช็กความเรียบร้อยมาตรฐานอีก เพื่อความพร้อมนะคะของการติดตั้งเวทีนะคะก็คือ เช็กทุกจุดนะคะพ่อ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะคะเพิ่นละเอียดมากๆเลยเด้อค่ะพี่น้องละเอียดแล้วก็ใส่ใจมากๆเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นจุดเล็กๆนะคะ ตรงไหนที่มันจะชำรุดหรือ อันใดสิเปลี่ยนจั่งซี้ค่ะ ที่มันสิเพื่อความปลอดภัยอะค่ะแล้วก็ พ่อว่ายอมจ่ายเพื่อความปลอดภัยนะคะ พ่อก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะอันใดที่มันเนี่ยค่ะจั่งซี้จั่งเศษเหล็กเศษหยังจั่งซี้ตัดแต่งได้แล้วก็เอามาทำให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะอย่างพ่อวิทูลก็เพิ่นก็ตัดนั่งร้านนะคะที่หักนะคะ หักจากวันที่เราเกิดพายุน่ะค่ะก็มันใช้งานเป็นนั่งร้านไม่ได้แล้วก็มาตัดให้มันเป็นอย่างอื่นเป็นราวจับเป็นอื่นๆนะคะได้แล้ว <laughs>
ทางประดิษฐ์ประดอย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
น่ารักมากๆเลยค่ะพี่น้องเป็นโมเมนต์นะคะคุณพ่อสองเสี่ยวนะคะ
เทียบเดี๋ยว
ผู้หนึ่งก็หาเหล็กมาออกแบบค่ะอีกผู้หนึ่งก็ตัดเหล็กค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นตารักเป็นตารักค่ะ
โอ้ยต่อเอาเดียว เดี๋ยวต่อจากเสียงนี้พอดีเลยได้ละเอาว่างคุณยังเที่ยงว่าง
นี่ค่ะรอบๆสำนักงานนะคะ
เดี๋ยวไม่ยกตอนนี้ เอามาใส่ตัดจดๆเข้าเดี๋ยว เอาเร็วไปเอา ได้ละมา
วัดที่ไหนจ้าง ได้ละ
ฮะ เอาไหม จวดเลย
จวดๆค่ะ
เอา
ตอนนี้ก็จะทำราวจับบันไดนะคะ
ยัง
ตอนนี้คือท่านได้เห็นเป็นภาพชัดเจนนะคะพี่น้องแต่ก็เห็นโค้งคร่าวๆนะคะนี่ ประมาณนี้ค่ะ โค้งคร่าวๆนะคะ
เอาจวด
เดี๋ยวน้องอุ้มสิพามาอัปเดตอีกที่หนึ่งเด้อค่ะสำหรับ ราวจากตรงนี้นะคะ ว่าเฮ็ดเสร็จแล้วหน้าตาเป็นประมาณใด ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจ ให้พวกเราหมอลำเพชรลำเพลินกลุ่มสีด้วยนะคะ9 ตุลาคมนี้ค่ะพบกันแน่นอนค่ะณสถานที่ โรงเรียนบ้าน แพงหนองเหนือค่ะพี่น้อง กับงานผ้าป่านะคะ
เอาตัวนี้มาทับ มันเรา
ค่ะพี่น้องผู้ใดมาบ่ถึงนะคะก็สามารถทักมาที่แอปฟ้าหาน้องอุ้มก็ได้เด้อค่ะ
ไม่จริงไหม
ชื่อภาษาไทยอ้ายอุ้มวชิรดานะคะ หรือสิทักเข้าไปทางที่เพจค่ะผู้ใดมาบ่ได้ค่ะสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วทักไปที่ทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์ได้นะคะ ทักไปถามทางก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะส่งพิกัดให้หรือว่าสิทักไปซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ หรือว่าใครมาหน้างานได้นะคะ แล้วก็อยากซื้อบัตรกลุ่มปิดก็สามารถซื้อได้เด้อค่ะพี่น้อง
เวียงเวียงหางมา เวียงแม่ เอา
ตอนนี้มันได้หกโตก็ได้ขั้นบนเดี๋ยวขั้นล่างยังหาตัวใจ
ฮะ
ขั้นบนนั่นเลยหกโต
โอ้ยสี่ตัวเอาเลยสองเอาไหมสี่เอาเลยสองเอาไหม
สามสี่
สี่ตัว โอ้ครับเออมันเดี๋ยวไม่อ้วนออกมาเลย
ลืมว่ามันจะกระเด็นประกายไฟพี่น้องเดี๋ยวมันลงห้อง แต่ไม่ได้โดนนะคะลืมค่ะว่าประกายไฟมันจะมาทางนี้นะคะ
เต้นยังงงนะ
<laughs>
นี่มันเชื่อมนี่ เต้นบ่ เชื่อมนี่บ่ผู้ ลองไปอยู่เดือนคุณ
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
บ่ให้เขาเต้นนี่
เอาไปพูดเอาไปพูด
ไปเดือนคุณแล้วเนาะ
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ
ง่ายมันยังจะถึง เอาเวียงเวียงอยู่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ